ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกท่านที่ได้ติดตามดูฟุตบอลมานะครับจะต้องเคยได้ยินคำว่าอันดับ 3 ที่ดีที่สุดครับผมเชื่อว่าหลายคนครับยังสงสัยครับว่าอันดับ 3 ที่สุดเนี่ยมันคืออะไรครับแล้วมันมีเกณฑ์การตัดสินยังไงครับ สวัสดีครับ พบกับรายการขุดกระแสอยู่กับผมต้นVAR นะครับก็ตอนนี้เองเราอยู่ในช่วงมหกรรมกีฬาฟุตบอลยูโร 2024 อยู่นะครับผมซึ่งจะมีการแข่งขันเป็นรอบแบ่งกลุ่มก่อนในรอบแรกนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ทีมครับผมแล้วผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะรู้อยู่แล้วครับว่าอันดับ 1 กับอันดับ2เนี่ยนะครับมันจะได้เข้ารอบต่อไปอัตโนมัติครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับหลังจากจบการแข่งขันไปเนี่ยเขาจะได้ทั้งหมด 12 ทีมครับที่จบอันดับ 1 กับอันดับ 2 เพื่อเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับที่นี้ครับอีก 4 ทีมที่เหลือเนี่ยมันมาจากไหนครับมันมาจากคำว่าอันดับ 3 ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับในสาย E นะครับซึ่งในสาย E นั้นเนี่ยมีทั้งหมด 4 ทีม แต่กลายเป็นว่า 4 ทีมเนี่ยมีคะแนนกันไปคนละ 4 แต้มเท่ากันหมดเลยครับผมทีนี้ครับมันก็โยงไปครับว่าเอ๊ะทำไมยูเครนมี 4 แต้มครับแต่หากไปมองดูทีมที่ได้อันดับ 3 ที่ที่สุดเนี่ยกลับมีคะแนนน้อยกว่า แต่ทำไมยังได้เข้ารอบครับก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าอันดับ 3 ที่ดีที่สุดครับเขาจะเอาทีมที่อยู่อันดับ 3 เท่านั้นครับซึ่งยูเครนเนี่ยแม้ว่าจะมี 4 แต้มแต่ลูกได้เสียแย่กว่าเพื่อนครับก็เลยทำให้หล่นไปอยู่อันดับ 4 แล้วก็จะตกรอบไปอัตโนมัติครับทีนี้ครับผมจะพาไปหาคำตอบกันครับว่าจะดูจากอะไรกันก่อนนะครับถ้าอันดับ 3 ที่ที่สุดเนี่ยมันดันมีคะแนนเท่ากันนะครับอันดับแรกนะครับเขาจะไปดูที่ประตูได้เสียก่อนครับและจำนวนประตูที่ยิงได้ หากยังเท่ากันอีกจะไปดูว่าทีมไหนครับมีจำนวนเกมที่ชนะมากกว่ากันครับแต่ถ้ามันยังเท่ากันอีกก็จะไปวัดกันที่คะแนนด้านวินัยครับคำว่าคะแนนด้านวินัยหมายถึงจากจำนวนใบเหลืองและใบแดงครับ1ใบเหลืองจะเท่ากับ-1คะแนนครับและถ้า 2 ใบเหลืองหรือใบแดงโดยตรงครับจะเท่ากับ-3คะแนนครับโดยที่ทีมไหนมีคะแนนติดลบน้อยที่สุดจะถือว่ามีอันดับเหนือกว่าครับแต่สุดท้ายแล้วครับถ้าทั้งประตูก็เท่ากันใบเหลืองก็เท่ากันอีกจะตัดสินยังไงครับสุดท้ายครับเขาจะย้อนกลับไปดูผลงานในรอบคัดเลือกครับว่าทีมไหนทำผลงานได้ดีกว่ากันก็จะได้สิทธิ์เข้ารอบต่อไปครับนี่ก็คือความหมายคำว่าอันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับผมและตอนนี้เองก็เดินทางเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับในการแข่งขันยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้นนะครับจะเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ครับก็คือถ้าเสมอกันในเวลา 90 นาทีเนี่ยนะครับจะต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก 30 นาทีครับและหากยังเสมอกันอีกใน 30 นาที ก็จะต้องถึงการดวลจุดโทษกันครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าใครแพ้ในรอบนี้เนี่ยก็หมายถึงต้องตกรอบเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปเลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่ามีทีมไหนที่ได้เข้ารอบต่อไปกันบ้างครับก็นี่ก็เป็นสาระความรู้ครับที่นำมาฝากกันก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลนะครับเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนังครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา 90 นาทีด้วยนะครับ